نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد قال الله عز وجل لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم وقال صلوات الله وسلامه عليه ما عمل ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأزلافها وأن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض فطيبوا بها نفسا وأن الدم لا يقع من الله بمكان يا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ เทศกาลนี้ ก็คงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าหมายถึงเทศกาล ฮัจญี หลายท่านก็เดินทางไปแล้วอีกหลายท่านก็ยังรอ และคิดว่าคงจะเป็นเที่ยวสุดท้ายเพราะว่า เท่าที่ทราบน่าจะเป็นวันที่สิบแปดนะครับ สนามบินก็จะปิด เพราะถ้าเดินทาง ล่าไปกว่าวันที่ สิบห้า สิบหก ก็เกรงว่าจะไม่สามารถจะเข้าไปสู่มักกะห์ ได้ สำหรับเราที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์เราก็มีภาระหน้าที่มีภารกิจ ที่จะต้องปฏิบัติและสมควรปฏิบัติและส่งเสริมให้ปฏิบัติอีกมากมายหลากหลาย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของอายามุลอัชร ซึ่งหมายถึงสิบวันของซุลฮิจญะห์รวมไปถึงวันอีดและก็วันเชือด สิ่งที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คงจะพูดถึงเรื่อง ในวันอีดนะครับที่เรียกว่าอุฎฮิยะห์ ก็คือเรื่องของการเชือดกุรบาน ประวัติของการเชือดกุรบานพี่น้องก็คงเคยได้ยินกันมาบ้าง เรื่องของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเรื่องของนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม เรื่องของมารดาของนบีอิสมาอีลภรรยาของท่านนบีอิบรอฮีมก็คือพระนางฮาญัร อะลัยฮิสสลามทั้งหมดเหล่านี้เป็น สิ่งที่เราถือว่า จะอยู่คู่โลกนี้ ตราบใดที่โลกนี้ยังอยู่ และมีมุมินีนอยู่ การไปทำฮัจญ์ก็คือการไป ปฏิบัติศาสนกิจต่ออัลลอฮ์ และ รำลึกถึง คุณงามความดีและเกียรติประวัติอันสูงส่ง ของนบีอิบราฮิม อิสมาอีล และพระนางฮาญัร ถ้าหากว่าใครตั้งอกตั้งใจที่จะเก็บอิบร หรืออิบเราะห์ภาษาอาหรับเรียกว่าอิบร ข้อคิดเตือนใจก็คงจะได้มากมายมหาศาล ทั้งหมดเหล่านั้นผูกพันอยู่กับเรื่องของครอบครัว เรื่องของความจงรักภักดีเรื่องของพลังอีมาน เรื่องการปฏิเสธชิริกเรื่องการสวามิภักดิ์ต่อบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทราบกันดีว่า มีบัญชาให้เชือดนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม ทั้งนบีอิบราฮิมเองผู้เป็นพ่อทั้งตัวนบีอิสมาอีลผู้เป็นลูก ก็โน้มยอมรับโดยไม่มีข้ออิดเอื้อน หรือประวิงแต่อย่างใด เพื่อตอบสนองพระบัญชาจากพระเจ้าแต่ท้ายที่สุดอัลเลาะห์ตะอาลาก็ชดเชยให้ไม่ได้ให้เชือดนบีอิสมาอีลแต่เป็น เป็นแกะเป็นแพะไป เพราะนั้นวันนี้ เราก็มีโอกาสที่จะได้ ทำตามแบบอย่าง ของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามผู้เป็นคอลีลุลลอฮ์เป็นสุดที่รักของอัลลอฮ์ พร้อมกับสุดที่รักอีกคนหนึ่งก็คือ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เราใช้ภาษาอาหรับว่าคอลีลุลลอฮ์ ผมไม่ได้ตำหนิ คนผู้แปลแต่ในอดีต เพราะบางทีท่านเหล่านั้นอาจจะเก่งภาษาอาหรับเก่งภาษามาลายูแต่เผอิญว่าอาจจะ ไม่ค่อยซาบซึ้งกับภาษาไทยเท่าไหร่ จึงไปแปลว่าเป็นสหาย สหายมันสื่อถึงความเท่าเทียม มันสื่อถึงอะไรความรักด้วยเพราะการเป็นเพื่อนการเป็นมิตรที่ดีต่อกันมันก็โยงใยความหมายของคำว่าความรัก แต่จริงๆแล้วมนุษย์ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะไป ตีเสมออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้กระทั่ง นักวิชาการ หลายคนหลายท่านที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ผมก็เคยมีโอกาสไปต้อนรับขับสู้แล้วก็เคยพาไป ทางใต้นะครับไปดูแล เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาสอบเกี่ยวกับเรื่องทุนมะดีนะห์บ้างอะไรบ้าง เขาเห็น ร้านอาหารมุสลิมบางร้าน หรือมัสยิดบางมัสยิดเนี่ย มี ตัวหนังสือนะครับที่เป็นลัฟซุลญะลาละห์ก็บอกว่าเป็นพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ทางขวา แล้วก็ นามของท่านนบีมุฮัมมัดอยู่ทางซ้าย ไอเราเองเห็นกันมาชั่วนาตาปีก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอไปเข้าสู่สายตาคนที่เขาเข้าใจศาสนาลึกซึ้งเขาบอกอย่างเนี้ยไม่ถูก ไอเราก็งงเอ๊ะตรงไหนเขียนผิดเหรอหรือไง ไม่ใช่เขาบอก จะเอานบีขึ้นมาตีเสมออัลลอฮ์ได้ยังไงถูกไหมแปลว่าอยู่ในระนาบเดียวกันเออเราเพิ่งถึงบางอ้อ แล้วก็ไปดูตามตู้ก๋วยเตี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ นี่คือเล็กเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ฉะนั้นการที่จะบอกว่าใครเป็นเพื่อนกับอัลลอฮ์เนี่ยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เป็นสหายกับอัลลอฮ์มันเท่ากับว่าเป็น เสมอกัน เมื่อท่านนบีอิบราฮิมได้รับบัญชาจากอัลลอฮ์ให้เชือดนบีอิสมาอีลถามว่าอิดเอื้อนไหมไม่ ประวัติยาวฮะ แล้วก็เก็บข้อคิดได้เยอะแยะ ในเรื่องครอบครัวในเรื่องความรักในเรื่องความเชื่อฟัง จนกระทั่งนบีอิบราฮิมก็เคยสั่งให้ลูกชายนบีอิสมาอีลเปลี่ยนธรณีประตูมีเรื่องราวเยอะแยะไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะ เอามากล่าวในวาระที่ มันเข้ากับ สภาพหรือวันเวลาที่เราจะต้องได้ปฏิบัติศาสนกิจ เพื่อตอบสนองพระบัญชาจากอัลลอฮ์นั่นคือการเชือดกุรบาน กุรบานแปลว่าอะไรแปลว่าใกล้ ตะกรบะ แปลว่าแสวงหาความใกล้ชิด มันตะกรบะอิลัยยะชิบรัน อะซิรออันตะกรบตุอิลัยฮิชิบรอ ใครแสวงหาแสวงหาความใกล้ชิดต่อฉัน นะมาศอกหนึ่งฉันจะเข้าไปใกล้เขาคืบหนึ่ง นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเราในฐานะผู้ที่เป็นบ่าว ก็ต้องแสวงหาความใกล้ชิด มีเยอะแยะไปหมดเลยการแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์การละหมาด เหมือนอย่างที่นบีบอกว่าบ่าวจะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุดในขณะที่เขาอะไร วะฮุวะซาจิดุนอักรับมายะกุนุลอับอิลาร็อบบิ เราจะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุดเนี่ยตอนไหน ตอนสุญูด แล้วนบีก็สั่งอีกว่าในสุญูดเนี่ยขยันขอดุอานะ ชั่วชีวิตบางคนไม่เคยขอดุอาในสุญูดเลยเพราะไม่รู้ เพราะไม่รู้เห็นไหม นอกเหนือจากละหมาดก็มีการอ่านกุรอานมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์มีอะไรต่อมีอะไรมากมาย อีกอันหนึ่งที่เราได้ชื่อเลย ถูกเรียกว่าเป็นกุรบาน ก็คือการเชือดสัตว์ อย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าอัลลอฮ์จะเอาหนังมันจะเอาเลือดมันจะเอาเนื้อมันอัลลอฮ์ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอ่ะ เมื่อเชือดเสร็จ ก็คืนกลับไปสู่ประโยชน์ แก่มนุษย์แก่ตัวผู้เชือดเองแก่ญาติแก่พี่น้องแก่เพื่อนฝูงแก่คนที่ไม่มีจะกิน ประโยชน์นั้นก็คืนกลับกลับมาสู่ใคร กับตัวเราหมดแต่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าไลยานาลัลลอฮะลุฮุมุฮา เนื้อไม่ได้ไม่ได้เอาหรอกนะ แล้วก็ เลือดก็ไม่ได้เอาเลือดก็ทิ้งไปเพราะมันของฮาราม แต่สิ่งที่พระองค์ทรงได้จากเราก็คือการ กลัวพระองค์ การเชื่อฟังพระองค์ <coughs> เรียกว่า ยานะ กวามิงกุมซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะห์ที่สามสิบเจ็ด อีกหะดีษหนึ่งมาอธิบายกว้างมาอีก บอกว่าไม่ว่ามนุษย์คนไหนทำอะไรก็แล้วแต่ในวันเชือดเนี่ย คงไม่มีอะไรจะเป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮ์มากไปกว่าการเชือด ก็คือวันที่สิบนั่นแหละครับ วันที่เก้าก็จะเป็นวันอุกูฟใช่ไหมไอ้วันที่สิบซุลฮิจญะห์ก็จะเป็นวันอีด เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการละหมาดการเยี่ยมการอะไร มีตัวบทเฉพาะเฉพาะนะลงมาเฉพาะเฉพาะ ในเรื่องที่เฉพาะเฉพาะนั่นก็คือการเชือดกุรบาน อินนะฮาละตะตีเยามัลกิยามะบิกุรูริฮาในวันกิยามะฮ์สัตว์หรือสิ่งที่เราเชือดไป จะมาหา จะมาหาเรา พร้อมทั้งอะไร ทั้งเล็บทั้งขนแปลว่ามาครบสมบูรณ์ คำอธิบายนะครับ ก็ออกเป็นสองทางทางหนึ่งหมายถึงแต่ว่าบุฮาแปลว่าหมายถึงผลบุญที่เราจะได้รับ บางคนก็ไม่ไม่แปลละแปลตรงๆเลยว่าเป็นตัวตัวเลยมาหาก็ไม่เป็นไร เพราะอันนั้นมันเป็นของข้างหน้าซึ่งเราไม่รู้ว่ามัน เมื่อเมื่อเมื่อยังไม่เจอมันก็มันก็พูดไม่ได้ว่าอันไหน แต่ที่แน่ๆที่บอกว่า จะได้ขี่นะฮะอันนี้ หลายท่านก็คงเคยได้ยินใช่ไหม มันมีหะดีษอยู่บทหนึ่งที่บอกว่า อิสตัฟริฮูฎฮายากุมฟะอินนะฮามะตอยากุมอะลัสซิรอต แปลว่า เวลาเชือดกุรบานเอาตัวโตๆหน่อย เอาตัวอ้วนๆใหญ่ๆดีๆงามๆหน่อยเพราะมันจะเป็นพาหนะให้เราได้ นั่ง ข้ามซิรอตก็คือสะพานที่ทอด ญะฮันนัมก็ปรากฏว่า นักวิชาการเขาก็ไปตรวจเขาบอกว่า ท่านฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานี บอกว่าหนึ่งในบุคคลในสายรายงานเนี่ยอันนี้เป็นอุลามะในมัซฮับชาฟีอีนะ และก็เป็นปราชญ์หะดีษ ที่เป็นคนอธิบายหะดีษอิหม่ามบุคอรีที่ชื่อว่าฟัตฮุลบารี กล่าวไว้ในหนังสืออัตตัลคีสบอกว่า หนึ่งในสายรายงานคนรายงานชื่อยะฮยาเนี่ยท่านบอกว่าดออิฟจิดดัน แปลว่าอ่อนหลักฐานมากๆไม่สามารถจะเอามาอ้างอิงได้วันนี้เราก็ไม่เอาละ จะขี่หรือไม่ขี่ช่างหัวมันนะเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรที่แน่นอนส่วนเรื่องกาน้ำ ถ้าเมื่อเราถูกฟื้นคืนชีวิต เราเป็นประชาชาตินบีมูฮัมมัดเราก็จะได้ดื่มกินใช่ไหมอัลฮาวด แปลว่าแอ่งน้ำที่เมื่อใครได้ดื่มกินแล้วนะลายัสมะอาบาดาก็จะไม่หิวอีกต่อไปเพราะนั้นกาน้ำก็ไม่ต้องแล้ว ต้องแล้ว ใช่ไหม เออ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าร่มที่เรามี ถ้าเราไม่อาธรรมใครเนี่ย เราก็จะอยู่ในร่มเงาที่อัลลอฮ์ให้ แต่ถ้าเราเราเราซอเลมเนี่ยไอ้ร่มไหนก็กางไม่ได้ นะมันก็ยังร้อนอยู่วันยังค่ำนบีก็บอกว่า อัซซุลมุซุลุมาตยอมัลกิยามะห์ โทษ คนละหะดีษเดี๋ยวนึกก่อนเอาซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม เอาความหมายแล้วกันบอกว่าคนที่ทรงคนที่มีความเป็นธรรมเนี่ยจะอยู่ภายใต้ร่มเงาของ อัลลอฮ์ที่จะให้ตะตะซิลลิลลาห์อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระองค์เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไม่ถือละร่มนะเพราะเราไม่ได้อาธรรมใคร ง่ายๆนะร่มก็ไม่เอาแล้ว แล้วก็ไม่ได้ขี่เคอแล้วนะเพราะว่าไอ้ขี่เนี่ยไม่ค่อยชัดเจนแล้วก็ไม่มีน้ำหนัก ทีนี้เรามาดูต่อไปว่า ว่าอันนัดดะมะลายะกะอุมินัลลอฮิบิมะกานเลือดก่อนที่มันจะตกลงสู่พื้นเนี่ย มันจะอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก่อนที่มันจะไหลรินลงดินเราไม่สัมผัสนะครับเพราะอันนี้พูดถึงอัลฆอยบในเรื่องที่เร้นลับ แต่ให้รู้ไว้ว่าทุกเจตนาที่บริสุทธิ์ ทุกอามันที่เราทำครบถ้วนตามแบบอย่างนบีเนี่ย เราเรียกการงานนั้นว่ามักบูลเป็นที่ตอบรับเป็นที่ยอมรับแต่ถ้ามีอุตริอะไรมาเพิ่มเติมนบีก็บอกเราอีกเหมือนกันทำอะไรไม่ถูกแบบฟะฮุวะรัดดุนอันนี้พึงระวัง เวลาจะทำอามันอิบาดัตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้พึงระวังตรงนี้เพราะถ้าเมื่อใดก็ตาม ถ้ามันไม่มันมันไม่อยู่ในกรอบมันไม่อยู่ในกติกามันไม่อยู่ในแบบแผนแล้วแล้วก็ มันก็จะกลายเป็น เป็นสิ่งที่อุตริ พอเป็นสิ่งที่อุตรินบีก็เลยบอกเลยบอกว่าฟะฮุวะรัดตุนไอมารดูดุน อิลาซอฮิบีหรืออาลาซอฮิบีแปลว่าจะถูกขว้างใส่หน้าคนที่ทำมันเอาไปไม่เอาไม่เอาเพราะอะไรสอนอย่างไม่ทำอีกอย่างหนึ่งบอกว่าอย่างไม่ทำอีกอย่างหนึ่งเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นต้องเลือกแบบด้วย เอาแล้วจะรู้ได้ไงศึกษา ศึกษาทำแบบไหนจะถูกทำแบบไหนไม่ถูกถูกป่ะ ตัวอย่างง่ายๆวันก็วันอีดเนียดก็ตั้งแต่ครึ่งครึ่งเดือนที่แล้ว ไอ้ วัวแพะอะไรก็ครบอายุ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วไม่มีข้อตำหนิอะไรเลย แต่ใจร้อนใจร้อนเขายังไม่ละหมาดเลย เชือดซะละ อ้างว่าเดี๋ยวจะเอามากินวันอีด ก็ไม่ใช่กุรบาน ก็เป็นแค่เนื้อที่เชือดกินกันก็อาจจะได้บุญในกรณีสะดอกอ ถูกไหมฮะเออเป็นการหะดียะห์ไปสะดอกอไปแต่ภาคผลของกุรบานไม่ได้ เนี่ยขนาดเวลาเคลื่อนนิดนึงก็ไม่ได้ เอาง่ายๆก่อนตะวันตกดินพี่น้องครับ ใครถือศีลน่ะลองแก้ลองละศีลอดดิ เสียไหม ตะวันนี่เห็นอยู่พลุบพลุบโผล่โผล่อย่างเงี้ยสมมติว่าเราอยู่ในกรณีที่ใกล้กับทะเล ดวงอาทิตย์มันลงไปครึ่งดวงเราก็จะอ้างว่าแหม ตั้งสิบเจ็ดชั่วโมงถือมา ก็ไอ้แค่สามนาทีอ่ะ น่าจะหยวนหยวนนะยกให้ได้กันแล้วกัน จะไปต่อกับใครล่ะอัลลอฮ์ไม่มาต่อรองกับท่านหรอกนะ อัลลอฮ์ส่งนบีมาบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ใช่ไม่ใช่ เอาง่ายๆอีกสักเรื่องหนึ่งอัลลอฮ์นิกาห์เนี่ยไม่ได้อะไรเลย นะอิหม่ามคอเตบพูดว่า พระเจ้านิกาห์ท่าน นะ กับนางสาวรอมลานามสกุลนั่นเนี่ยด้วยมหาที่ตกลงกันไว้ เจ้าบ่าวก็รับเลยข้าพเจ้ารับนางสาว รอมลาเห็นไหมนามสกุลโน่นนี่นั่นด้วยมหาที่ตกลงกันไว้อามีนโอ้โห สองคำไม่เกินสองนาทีนาทีหนึ่งยังไม่ถึงเลย แต่ไปนอนกันสบายไปไหนไปเที่ยวสองคนใช่ไหมไปได้แต่ถ้าคุยกับเมาะมาสามเดือนคุยกับเปาะอีกสี่เดือน คุยกับลูกสาวมาสามปีแล้วอยู่ดีๆพากันขึ้นโรงแรม คุยมาเยอะ แต่ไม่ผ่านกระบวนการตรงนี้เนี่ยถามว่าโทษเป็นไง ถ้ามีผัวมีเมียมาแล้วเนี่ยโทษถึงตาย แต่ถ้ายังเป็นวัยรุ่นโสดอยู่ก็ต้องเคี่ยนกันละ แรง เพราะฉะนั้นฟะติลกะฮุดูดุลลอฮ์ฟะลาตะตะดูฮานั่นคือ เขตของอัลลอฮ์อย่าละเมิด เรื่องน่ะมันดูไม่ใหญ่ครับ แต่เผอิญไม่ใช่เผอิญนะมันเรื่องจริงผู้ที่วางน่ะเขาใหญ่ เรื่องแต่ละเรื่องนะเราดูแล้วเนี่ยมันเล็กๆมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรเท่าไหร่ดูนะกินหมูเออมันก็อิ่มอ่ะ เห็นมีอะไร เขากินกันทั้งบ้านทั้งเมืองเหม็นเขาตายกันเลย ใช่ไหมกินแค่สามคำไม่ได้ไง เรื่องไม่ใหญ่นะครับ แต่เผอิญว่าผู้ที่วางกฎนะเขา เขาใหญ่มาก เขาใหญ่ที่สุด เพราะนั้นถ้าใครละเมิดคำสั่งก็ถือว่าใหญ่ไปด้วย พี่น้องอ่านอลิฟลามมีมาอ่านง่ายๆจะฮะจะเฮมันบัดเนาะบัดดื้อ จะโง่จะทึ่มอะไรก็แล้วแต่สอนมาอลิฟลามมีเดี๋ยวก็ว่าได้ ง่ายไหม เขียนก็ง่ายรีบขีดเฉยๆ แต่ถ้าเกิดไปเติมสักอีกหนึ่งอลิฟ เรื่องใหญ่เลยอะ เรื่องใหญ่เลยเขียนก็ง่ายแต่เรื่องใหญ่เพราะไปเติมกุรอานใช่ไหม เนี่ยของอัลลอฮ์ให้มาเนี่ยแม้แต่เล็กแม้แต่น้อยมันมันใหญ่หมดแหละมันใหญ่ทำไมเพราะผู้ให้มาเขา เขาใหญ่สุดเพราะฉะนั้นขอบเขตที่วางไว้เนี่ยต้องตามนบีนะต้อง เราจะไปเอาความคิดเราไปคิดว่าแหมนิดๆหน่อยๆหยวนเถอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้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 กุรอานวางกฎว่ายังไงก็ต้องทำตาม นั่นทุกอย่าง วันก็ต้องถูกเวลาก็ต้องถูกถูกไหมเชือดก็ต้องถูกวัวก็ต้องถูกอายุ หย่อนก็ไม่ได้ เออไม่ถึงสองขวบได้ไหมวัวไม่ได้ แพะก็ต้องขวบหนึ่งใช่ไหม อวดก็ต้องห้าอย่างนี้เป็นต้นแกะหกก็ได้เงี้ยวางไว้ฟะติลกะฮุดูดุลลอฮ์ เลือดก่อนจะตกถึงพื้นไปถึงไหนก่อน อยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่พระองค์จะ ตอบแทน ให้ผลบุญ มีหะดีษบทหนึ่งแรงพี่น้องครับบอกว่ามันวะญะดะซะอะตันฟะลัมยุฎอฮิ ใครก็แล้วแต่เหลือเหลือ มีเหลือเฟือ เหลือกินเหลือใช้ แต่กลับไม่ทำกุรบาน ฟะลายะกรบันนะมุศ็อลลานะ ก็ไม่ต้องมาละหมาดแล้ว เพราะการที่นบีบอกอย่าเข้าใกล้ที่ละหมาดแล้วมันก็เหมือนอย่างกับว่าไม่ต้องมาละหมาดนั่นแหละ นะไม่ต้องมาละหมาดก็ได้ เพราะนั้น แต่คนที่ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเหลือคำนวณแล้วเนี่ยโอ้โห นะ ส่วนหนึ่งแพะหนึ่งห้าพันสมมติมีเท่าไหร่สามแสน โอ้แล้วไม่ทำนี่ถือว่า นบีไล่ออกจากถ้าเป็นสมัยนบีแล้วเราไปโผล่อยู่ตรงนั้นนะนะ แล้วก็นบีถามว่าเองมีเท่าไหร่สามแสนแล้วทำกุรบานเปล่างั้นอย่ามาเลยไปกลับบ้าน หน้าแตกเลย หน้าชาเลยแหละ แต่นี่เผอิญว่านบีก็ไม่อยู่แล้วอิหมัมก็ไม่เคยถาม ยังไม่เคยทำทะเบียนสัปปุรุษว่ามันมีตังค์หรือเปล่าโชคดีไปคนพวกดีไม่งั้นอิหม่ามต้องทำหน้าที่นบีนะ นะต้องเช็คบัญชีเลยให้คนพี่ไอ้นี่มีสามล้านสองล้าน กุรบานแค่แพะตัวมันทำไม่ได้อ่ะเพราะนั้นมึงอย่ามาแล้วไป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 เขาขีดกรอบไว้ตรงนี้เขาละหมาดกันเองอย่ามาแล้วไปสุเหร่าอื่นได้ปะ หนักนะฮะถือว่าหนัก แต่ว่ายังไงเสียยุมฮูรอุลามะก็ยังถือว่าเป็นสุนนะมุอักกะดะห์ ก็มีปราชญ์บางท่านที่อาศัยหะดีษเนี้ย บอกว่าเป็นถึงกับวาญิบเลยทีเดียวเห็นไหมฮะ ทีนี้เมื่อเราทำแล้วเนี่ย ถามว่าสิ่งที่เราได้คืออะไร บางคนบอกอาจารย์ภาพมันดูน่าเกลียด นะ ดูน่าเกลียดมากเลยเชือดสัตว์มันมันมันทารุณหรือเปล่า มันไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นพี่น้องครับ เราคงให้คนมาเห็นเหมือนกับเราทั้งหมดไม่ได้ถ้าตราบใดเราอีหม่านแล้วว่าอันนี้มันไม่ผิด มันถูกต้อง เราก็เชื่อตามนั้น ถ้าจะมาหักล้างก็ด้วยเหตุด้วยผลนะมันเยอะมาก เยอะมาก มันเป็นกฎเกณฑ์ ที่เราวางไว้ พี่น้องครับชงกาแฟให้สิงโตกินมันก็คงไม่กินหรอก ใช่ไหมล่ะหรือว่าต้มผักให้ ให้เสือกินมันก็ไม่กิน เพราะอะไรอัลลอฮ์ให้เราเห็นเป็นตัวอย่างว่าไอ้การที่เสือสิงมันไปกินสัตว์เนี่ยมันก็เป็นอาหารของมันเข้าใจนะ แล้วจะมาบอกว่าอุ้ยตายดีไม่ดีลามปามอย่าไปด่าพระเจ้าเพราะพระเจ้าสร้างมาใช่ไม่ใช่ เพราะนั้นที่กำหนดให้เป็นอาหารแต่มนุษย์ก็เลี่ยงไม่ได้ละครับ ไอ้ที่บอกไม่กินไม่กินนะเขาบอกเขาไม่ฆ่าแต่เขากิน เออ ตลกอ่ะกินได้เขาว่ากินได้แต่ไม่ฆ่า ก็แปลก แล้วก็ถามว่าอะไรอ๋อสิ่งมีชีวิตผมก็มึนน่ะ มีอะไรบ้างของที่ไม่มีชีวิตนี่เรากินไม่ได้เลยนะ หินนี่ไม่มีชีวิตมาแต่ต้นกินไม่ได้เลยไอ้ที่กินได้ต้องมีชีวิต ถามว่าพืชเนี่ยมีไหม มีมนุษย์คนไหนว่ามันไม่มีชีวิตมั้ง เออไปเด็ดมันก็บางคนก็บอกว่ายางมันออก เราก็มันพูดไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่ามันเจ็บหรือเปล่าวะ ใช่ไหมแต่มันก็มียางออกมาสมานแผลมีชีวิตนะตายแล้วก็มันไม่งอกแล้วมันไม่เงยแล้วมันไม่เขียวแล้ว เพราะนั้นมนุษย์เลี่ยงไม่ได้แล้วครับ ที่จะต้อง บริโภคสิ่งที่มี ชีวิตเพียงแต่กินอย่างถูกต้อง ฆ่าอย่างถูกต้องเพื่อรักษาชีวิตเพื่อประทังชีวิตมันไม่ได้ไปเดินสวนกับกฎเกณฑ์ ที่อัลลอฮ์วางไว้ ดังนั้นใครจะมากล่าวหาโจมตีอะไรยังไง พี่น้องมั่นคงเถอะครับ เป็นศาสนาหรือเป็นหลักเกณฑ์เป็นหลักการที่ไม่ทวนกระแส กับวิถีของความเป็นมนุษย์ พี่น้องลองไปเช็คดูกันแล้วกันว่าเรื่องอะไรที่ไปแล้วห้ามแล้วมันไม่ตรงกับ ความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ไม่มีอยากแต่งงานแต่งที่แต่งส่งเสริม ไอ้นี่อะไรแล้วไม่แต่งก็ไม่อดอยู่ สุดท้ายไม่ได้ ไม่ได้ เพราะนั้นเขาเชื่อของเขาก็เรื่องของเขาแต่อย่างน้อยถ้ามีคนมาอธิบายความหรือว่ามาโจมตี เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ไปทรมานสัตว์ถูกไหมล่ะ ไม่ใช่เป็นการทรมานแต่เป็นการบริโภคปลาเปอร์ก็เหมือนกัน มันก็มีชีวิตทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นฝากไว้ว่า ใครที่มีกำลังแต่ปีนี้ถ้าไม่ทัน ก็ไม่เป็นไร ตั้งใจใหม่ปีหน้ายังไงซะ ก็พยายามทำ ทั้งหมดเหล่านี้ย้อนกลับไปสู่ที่คำว่าอัตตักวาวะลากียะนาลุฮุตตักวามินกุมความยำเกรงที่เรามีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันได้หลายอย่างพี่น้องครับได้ความเป็นเพื่อนได้ความเป็นมิตรได้ความรู้สึกดีๆได้มีอาหารกิน ได้มีโภชนาการที่ถูกต้องเยอะแยะตามมาได้มิตรได้เพื่อน ได้ความสุขในวันนั้นเยอะแยะมากมายก่ายกอง มันไม่ได้เพียง เราจะได้บุญอย่างเดียวถูกป่ะอย่างน้อย สุเหร่าไหนหรือว่ามุเกมไหนไม่มีเลยเนี่ยเหงาสังเกตไหมล่ะ เงียบ นะ มัสยิดทั้งมัสยิดไม่มีเลยสักตัวนึงก็ไม่มี แล้วละหมาดอีดใหญ่เสร็จก็เงียบบ้านใครบ้านมัน จะหงอยเหงา แต่ย้ำว่า กุรบานนั้นนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยหรือว่าถ้าในมุเกมนั้นๆยังมีความต้องการมีความ ปรารถนาอยู่ก็อย่านำเอาไปที่อื่นคือหมายความว่าเริ่มจากที่นี่ เนี่ยกินกันที่นี่ไอ้ส่วนว่าถ้ามันเหลือล้นมันมากพอจนกระทั่ง มันเกินความจำเป็นนะมันเกินแจก ก็จะขยับเขยื้อนไปตำบลอื่นบ้านอื่นจังหวัดอื่นก็ว่าไป แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราทำตรงนี้ บางคนบอกว่าเอาตังออกแทนได้ไหมอาจารย์มีนะมีคนคิดเพราะเดี๋ยวนี้อะไรต่ออะไรก็จะใช้สตังค์หมดเลยฮัจญ์บางทีก็จะไม่ไปแล้วนะ ให้ให้สตังค์ไป เห็นไหม เพราะมีคนหลายคนนี่อย่างซะกาตุลฟิตนี่ก็จะเอาสตังค์ออก ทีนี้ไอเราก็ต้องต่อยอดถ้าไอ้นู่นสตังค์ออกได้อีกหน่อยก็ กุรบานก็ไม่ต้องออกมาเลยแจกเพราะว่าวัวตัวหนึ่งเท่าไหร่สามหมื่นเนี่ย สี่หมื่นเราก็ใส่ซองเลยสมมติว่าเนื้อคิดแล้วบวกลบคูณหารน่าจะตกห้าร้อยเนี่ย เราใส่ซองใส่ซองเอากุรบัน ไม่ต้องเชื่อนะเพราะสตังค์แทนได้อะ เข้าใจเนาะ เพราะนั้นอย่าไปเปลี่ยนเลย อันไหนที่ศาสนากำหนดมาแบบไหนก็แบบนั้นแหละ ในยุคนบีเขาก็มีสตังค์แต่เขาก็เชื่อใช่ไม่ใช่ ในยุคนบีเขาก็มีสตังค์แล้วเขาก็มีข้าวปลาอาหารเขาก็ไม่ได้เอาสตังค์ออกเขาก็เอา เอาอาหารออกเราทำตามแค่นั้นแหละเราไม่เราไม่เราไม่คิดเยอะเราทำตามง่ายขอขอฝากพี่น้องไว้นะครับอะไรที่มันวุ่นวายมากก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยเอาแบบที่นบีทำเนี่ยง่ายที่สุดแล้วจบ แล้วไม่เถียงกับใครใครบอกได้ก็เออเรื่องของเองแต่ข้าไม่เอา ทำไมอ่ะเพราะข้าจะเอาที่นบีบอกกันละ มันง่ายอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิดัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม แต่ว่า